ช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นวันนี้ติดตามการทำงานของระบบแจ้งเตือนภัย T-Alert โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นระบบการแจ้งเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของไทย เพื่อใช้รับมือภัยธรรมชาติได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกพื้นที่ รับฟังจากรายงานค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
ภัยพิบัติหรือสาธารณภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหวหรือพายุ ล้วนเป็นภัยที่มาพร้อมกับความสูญเสีย ทั้งชีวิต ทรัพย์สิน และความมั่นคงของสังคม การรับมือกับภัยเหล่านี้จึงไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือเยียวยาหลังเกิดเหตุเท่านั้น แต่ต้องเริ่มจากการป้องกันที่ดี ซึ่งประกอบด้วยการรู้เท่าทัน และการเตรียมความพร้อม ระบบการแจ้งเตือนภัยจึงมีความสำคัญยิ่ง เพราะเปรียบเสมือนเกราะป้องกันด่านแรกที่ส่งสัญญาณเตือนให้ประชาชนรับรู้ มีเวลาในการตัดสินใจและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย ยิ่งการแจ้งเตือนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแม่นยำมากเท่าไหร่ ความสูญเสียก็ยิ่งลดลง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จึงยกระดับการแจ้งเตือนภัยของประเทศไทยแบบ T-Alert เพื่อสร้างกลไกการแจ้งเตือนภัยที่มีมาตรฐาน รวดเร็วและครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเล่าว่า ระบบ T-Alert จะนำข้อมูลสาธารณภัยที่เกิดขึ้น หรือคาดว่าจะเกิดขึ้น และแนวทางปฏิบัติในการลดผลกระทบจากสาธารณภัย กระจายลงไปสู่การรับรู้ของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างทั่วถึง แม่นยำ และชัดเจน ผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือ Cell Broadcast เพื่อช่วยลดความสูญเสียจากสาธารณภัย ซึ่งปัจจุบัน ระบบการแจ้งเตือนภัยของประเทศไทย ได้รับการยอมรับให้เป็นต้นแบบของระบบการแจ้งเตือนภัยจากประเทศสมาชิกอาเซียน
การแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านะครับหรือ Early Warning ของไทยเนี่ยที่รวมเราเรียกว่า T-Alert นั้นนะครับเป็นการนำข้อมูลสาธารณภัยที่เกิดหรือคาดว่าจะเกิดและแนวทางปฏิบัติในการลดผลกระทบจากสาธารณภัยที่กระจายลงไปสู่การรับรู้ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทั่วถึงแม่นยำและชัดเจนผ่านอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆโดยความหวังว่าหากได้รับการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วทันเวลาสามารถช่วยลดการสูญเสียในชีวิตทรัพย์สินจากสาธารณภัยต่างๆการที่เราดำเนินการระบบ Cell Broadcast นี้ถือได้รับการยอมรับจากประเทศในอาเซียนว่าเราได้มีความก้าวหน้าอย่างมากแล้วก็มีหลายๆประเทศได้มาขอดูงานที่ประเทศไทยซึ่งก็ถือว่าเราเกิดการพัฒนาที่รวดเร็วในเรื่องนี้นะครับ
โดยปัจจุบัน T-Alert มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานหรือ SOP และข้อความแจ้งเตือนภัยหรือ CAP ครอบคลุมภัยได้ 8 ประเภทแล้ว คือแผ่นดินไหว สึนามิ วาตภัย อุทกภัย ดินโคลนถล่ม ภัยหนาว ภัยจาก PM 2.5 และเหตุรุนแรงในพื้นที่สาธารณะ และอยู่ระหว่างดำเนินการอีก 6 ประเภทภัย คือโรคระบาด อัคคีภัย สารเคมี การก่อการร้าย การจราจรขนส่ง และภัยไซเบอร์ ซึ่งประเทศไทยกำลังพัฒนาระบบแจ้งเตือนระดับชุมชน เพื่อเสริมศักยภาพ Cell Broadcast ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน Standard Operating Procedure การส่งสัญญาณเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast Service และมาตรฐานข้อความแจ้งเตือนภัยแล้วเสร็จจำนวน 8 ประเภทภัยและอยู่ระหว่างการจัดทำอีก 6 ภัยคาดว่าจะแล้วเสร็จในสิ้นปี 2519 นี้
การพัฒนาระบบ T-Alert ให้มีมาตรฐานโปร่งใส และครอบคลุมทุกมิติของสาธารณภัย จึงไม่ใช่เพียงการสร้างกลไกการแจ้งเตือนที่ทันสมัย และเทียบเท่าสากลเท่านั้น แต่ยังตอกย้ำความมุ่งมั่นของไทย ในการยกระดับความปลอดภัยของประชาชนจากสาธารณภัยให้ได้มากที่สุด ซึ่งนี่นับเป็นก้าวสำคัญที่จะนำพาประเทศไปสู่สังคมที่พร้อมรับมือกับวิกฤตอย่างมั่นคงและยั่งยืน สัทวี ศรีวิบูลย์รายงาน